สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องเดือนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ค่ะ ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังอยู่ที่ห้องเหรียญและสังคมไทยค่ะ ซึ่งนอกจากเหรียญเนี่ยที่เราจะใช้จ่ายแล้วนะคะ ยังจะเกี่ยวข้องกับการที่เราเกิดแล้วก็การที่เราตายค่ะ เช่น พิธีการทำขวัญนะคะ ซึ่งพิธีทำขวัญนี้จะเป็นพิธีตอนที่เราเกิดแรกๆเลยเนาะ นอกจากพิธีทำขวัญแล้วนะคะ ก็ยังจะเกี่ยวกับสุภาษิตด้วยค่ะ เช่น ใช้เงินเป็นเบี้ยนะคะ แล้วก็ทาสในเรือนเบี้ย แล้วก็ศิษย์เบี้ยใกล้มือค่ะ นอกจากจะเกี่ยวกับสุภาษิตต่างๆแล้วนะคะ ก็ยังจะเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมค่ะ เช่น การโปรยการโปรยทานในพิธีอุปสมบทนะคะ แล้วก็การฝังลูกนิมิตค่ะ ซึ่งการฝังลูกนิมิตเนี่ยจะเป็นการบูชานะคะ นอกจากการฝังลูกนิมิตแล้วยังจะเกี่ยวข้องกับเอ่อเหรียญที่ใช้ในพิธีสินสอดนะคะ ซึ่งพิธีสินสอดเนี่ยเอ่อมันก็จะเป็นพิธีหมั้นเนาะ นอกจากพิธีหมั้นแล้วนะคะ ยังจะเป็นพิธีลอยกระทงค่ะ ซึ่งจะเป็นการสะเดาะเคราะห์เนาะ ซึ่งการสะเดาะเคราะห์เนี่ยก็จะโยนเหรียญลงไปในกระทงนั่นแหละค่ะ นอกจากที่จะใช้เป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วนะคะ เหรียญเนี่ยก็ยังจะสามารถนำมาเป็นเครื่องแต่งกายได้ค่ะ นอกจากที่จะใช้เป็นเครื่องแต่งกายแล้วนะคะ ก็ยังจะมีการก็ยังจะมีการนำพาเราไปสู่โลกหลังความตายด้วยค่ะ เช่นอของประเทศไทยนะคะ ของประเทศจีน แล้วก็ของชาวตะวันตกค่ะ ซึ่งของชาวตะวันตกเนี่ยจะเป็นการที่เรามอบเหรียญให้กับคนที่จะพาเราไปสู่โลกหลังความตายค่ะ นอกจากที่จะนำพาเราไปสู่โลกหลังความตายแล้ว ก็ยังจะทำให้เราโชคดีนะคะ ก็คือของประเทศจีนนะคะ ก็จะเป็นตามนี้ ต่อมานะคะจะเป็นของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้เป็นเหรียญห้าเยนนะคะ ซึ่งเหรียญห้าเยนเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เขานิยมใช้เวลาไปที่วัดกันค่ะก็ต้องขอจบไปกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของเหรียญแล้วก็ความเป็นมาของเรานะคะ สวัสดีค่ะ